สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมสวน แปลงกล้วยด่างฮะที่บ้านสวนสุดใจจังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยววันนี้เราจะมีพิธีกรสาวสวย จริงๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นแรงงานพม่าครับ มาแนะนำกล้วยด่าง โอเคครับ เชิญเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ที่นี่บ้านสวนสุดใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงกล้วยด่างที่ใหญ่ที่สุดกันนะคะ
อ่า หืมที่สุดเลยเหรอ <laughs> เอาแถวแรกก่อน แถวซ้าย อ่า นี่เลยครับ นี่นี่อะไรเนี่ย
นี่นะคะก็จะเป็นฟลอริด้านะคะ ดูนะคะฟลอริด้าเราก็อันนี้หลอดใหม่
ปลูกตอนแรกรู้สึกว่าจะขาวเยอะ
นี่เริ่มโตแล้วค่ะ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ขาวเยอะค่ะ
ออกเขียวกับเทาฮะ โอเค
ย้ายมาจากต้นเผือก
ตอนนี้ตอนนี้ คุมไว้อยู่
ต้นนี้มะลิอ่องด่างนะคะเปิดปะ
อ่า เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาเปิดเขาเดี๋ยว
อ่า
จะได้แข็งแรงครับ
ลายงามๆสวยๆนะคะ
นี่อะไรอ่ะเนี่ย
นี่นะคะนี่ป่าด่างค่ะ
หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้ก็ด่าง
ป่าด่างนะคะนี่โซนป่าด่างนะคะ
ก็
อันนี้โซนกล้วยป่าทั้งนั้นเลยค่ะกล้วยป่าจะไม่เหมือนกล้วยบ้านนะคะกล้วยป่าจะเป็นกล้วยมีเม็ด
มีเมล็ดครับ
มีเมล็ดไม่ใช่มีเม็ดเนี่ยมีเมล็ด
<laughs> อ่า อันนี้
อันนี้ก็ป่าด่างลายหินอ่อนเนี่ยนะคะลายก็จะสวยนะคะ
ครับ
ผิวกิ้วมาก
อ่า ตอนนี้อะไรครับเนี่ยเนี่ย
ต้นนี้อะไรนะคะ
<laughs>
ต้นนี้ ป่าปากช่องห้าศูนย์ด่างนะคะ
ปักช่องอะปักช่องปักช่อง โอ้โห ทำไมต้นนี้มันดำทำมือเลยครับนี่ อะไรเอ่ย
ต้นนี้ด้านนี้ก็เป็นตานีค่ะตานี
ตอนนี้ดำหรือว่าดำอินโด
ตานีดำหรือว่าดำอินโดของเรา
แต่หน่อเขาดกมากอะ
นี่ต้นแม่นะคะสูงมากใหญ่มาก
ประมาณเกือบสิบเมตรได้ไหมเนี่ย อือหือ โอเค อันนี้ บ้าน บ้านด่างน้อยครับ
อันนี้บ้านด่างน้อยนี่
ด่าง น้อยจริงๆครับ
ดูนะคะน้อยมากหาไม่เจอเลยตรงไหนด่างนะคะ
<laughs> อันนี้
อันนี้ค่ะเจอด่างแล้วด่างน้อยมาก
ด่างน้อย ด่างน้อย
ด่างน้อยสมชื่อค่ะ
อ่า ต้นแม่ครับ ต้นนู้นนะครับ ออกมาละเครือปี
ได้กี่หวีคะได้กี่หวีคะ
น่าจะประมาณสิบ สิบสอง ต้นนี้ก่อน
ต้นนี้ปากช่องนะคะ แต่เป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อ ต้นเพาะเนื้อเยื่อจะไม่เหมือนต้นกับ หน่อ
ครับโตโตไวมากเลยอันนี้สังเกตฮะ
นะคะ โตไวมากค่ะ
ต้นนี้ที่ตัดออกมานี่คือเป็นหน่อนะ เนี่ยเพิ่งโผล่ อันนี้ลงไปนี่ประมาณสองเดือนเนื้อเยื่อ แต่ลายเขาอืม
สูงเกินร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ลายเขาไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ มีใบละขีดละขีด แต่ก็แปลกดี โอเค อ่า อันนี้ที่บอกว่าบ้านด่างน้อยนี่เห็นไหมครับ เครือเขาเบลเลอร์เลย เช้านับอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสอง โอเค
อ่าร้อนๆอย่างนี้เรามาดูไอติมกันค่ะ
ไอเต็มนี่ยับเยินนะฮะ <laughs> เจอแดด
นี่นะคะเจอแดดเข้าไปนะคะ ด่างๆของเราก็สู้แดดไม่ไหวนะคะ
ครับ เพราะว่าแปลงนี้ อ่า แดดร้อยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะ ดูฮะ แดดร้อย มีแต่กล้วย ดูแลกันเองครับ โอเค อ่า เดี๋ยววกกลับไปตรงนี้กัน เดี๋ยวค่อยไปแปลงหลัง อันนี้ก็ตั้งแถวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ <laughs> ทั้งแถวทั้งแถวนี้เหรอคะ
อ่าพิธีกร อ่า พิธีกร พิธีกรพม่าเพิ่ง <laughs> อ่า
อ๋อค่อมด่างค่ะ ค่อมด่าง
อันนี้จากต้นแม่นะฮะ ต้นแม่คือต้นนี้ อันนี้ก็ออกปีมาแล้ว นี่ก็ประมาณสักสิบเอ็ด ได้ ทั้งแถวนะฮะ ทั้งแถวนี้ค่อมด่าง มีอยู่สี่แถว อีสี่ต้น อ่า มาตรงนี้ อันนี้เอ่ย เขาบอกลายยันลาก
นี่นะคะ ลายสวยมากค่ะ เป็นคนขาลายค่ะตานีเรานะคะ
อืม
ตานีด่าง
ตานีด่างฮะ ใบยับเยินเลยฮะ
ลายยันโคนเลยค่ะ ยันลากเลย
หนอมก็ออกช้า พอดูใบมันไม่ค่อยมีอะไรผลิตให้อาหารให้มันไหม้หมด
อันนี้กล้วยเทพบุตรของเรานะคะ
อืม
เทพนมนั่นเอง
โอเค ออกมาสองหน่อเกือบไปละ เพราะว่าเขาออกปลีออกเครือมาแล้วฮะโน่น
อันนี้ต้นพระเอกของสวนค่ะ
เกือบไม่มีทายาท ขายกินหมดครับ <laughs> ยังไม่รู้ว่าเขียวหรือว่ามิ้นท์ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย นี่นี่ที่ห่อไว้
นี่หัวเมา
เมากาบเขียวนะครับ
มาดูลูกกันนะคะ
จะ
ลูกอบอบอ้วนๆ
อืม จะทำสีให้มันสวยๆหน่อย เพราะเห็นส่วนอื่นเขาไม่ได้คุมไง เห็นลูกแล้ว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวใช้กระดาษฟอยล์ที่ห่อกล้วย ห่ออินทผลัมมาใส่แทน
นี่เรามาดูกล้วยที่ หลากลายคล้ายๆกันแต่ว่าแยก
อ่าดูต้นนี้ต้น ต้นนี้กัน
แยก
อันนี้ก็หอม
อันนี้ กล้วยหอมไต้หวันนะคะ
ไต้หวัน แต่ว่าแม่เขาด่างแต่ซื้อต้นลูกเขียวมา
มาลุ้นค่ะมาลุ้น
มีเกือบเป็นสิบหน่อ แต่ยังหาด่างไม่เจอครับ แต่โอ้โหลูกเขา สวยงามมากครับ ยาวใหญ่ดีจังเลย อ่า อันนี้อะไรเนี่ยสองสามต้นเนี่ย
นี่ด่างพิการนะคะ
หยิกหยิกงองอพิการ
ด่างพิการ
แต่หนอก็ ออกมาตลอดฮะ
ให้ลูกดกมากค่ะ
อืม ใบนี้สวยมากเลยฮะ แต่ก็คิดว่าจะพิการอีกอะฮะ สวยมากเลย แต่ตัวนี้มดเยอะมากครับกัด <laughs> โอเค อันนี้อะไรเสืออะไรครับ
นี่มานี่ก่อน
เอานี้ก่อนครับ เป็นแถวๆครับ
<laughs> เอามาดูต้นที่แบบลายคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสือพานนะคะเป็นกล้วยป่าเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ลักษณะจะคล้ายๆกับ อ่า
เรด
เลดฮาวาย
ฮาวาย
ซึ่งเขาบอกว่าใบมันจะแตกต่างกันก็คือว่าเลดมันจะใบกลมมน
อืม
ส่วนเสือพานจะใบเรียวแหลม
แหลมแหลมอืมเราต้องกราบต้องกราบ
อ่ะ ตรงกลางเพราะว่ามันจะมีแป้งนะคะแป้งตรงนี้นะคะ
ดู อ่า เห็นไหมครับ อ่า
เลดฮาวายจะมีแป้งแต่ถ้าเสือพานจะไม่มีแป้งนะคะ
อ่า มีไหม มีไหม จะออกส้มๆ แดงๆครับ เห็นไหม
เสือพานจะไม่มีแป้งนะคะ
อ่า หลังใบก็จะเหมือนเหมือนกันออก
อ่า
อ่า ดูดูหลังใบด้วย เหมือนกันไหม อ่า จะเหมือนกันครับเพราะว่าแดงเหมือนกันทั้งก้านทั้งใบ
เหมือนกันนะคะ แยกไม่ค่อยออก
ดูถ้าผมสังเกตดูเนี่ย ถ้าเลสเนี่ย สีเขาจะจืดกว่า ถ้า เสือพานเนี่ยเขาจะเข้มกว่า นะฮะ ดูดู ดูถ้าดูไกลๆจะมองออก โอเค แถวโน้นนะฮะ อะไรเอ่ยนั่นน่ะเป็นแถวนะฮะ
ฟลอริด้าค่ะ
ฟลอริดา
อันนี้ก็เป็นนางเอกนะคะของสวน
อืม โอเค ต้นนี้ของใครเนี่ย
ตอนนี้ของแม่ค้าเองค่ะ
<laughs>
งามเหมือนแม่ค้าค่ะ แต่ตอนนี้โดนแดดนะคะมันก็เลยหุบลงหน่อย
แดดแดดเลย ตอนนี้แดดสี่โมงเช้า อ่า อันนี้อย่าลืม นี่ก็เสือพานนะครับ แต่ว่า
อันนี้ก็เป็นเสือนะคะ แต่เป็นเสือพานด่างนะคะ เรามาหาด่างกันว่ามันคือด่างตรงไหน
อืม
นี่
นะฮะ
แรกแยกไม่ออกนะคะ เข้าใจว่าตรงนี้คือด่างไม่ใช่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าด่างค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะจะคล้ายกันเลดฮาวายเสือพานแล้วก็เสือพานด่าง
โอเคครับ อะไรอยู่ในเข่งครับ
อะไรอยู่ใน
ตะกร้าตะกร้า ไม่ใช่เข่ง ตะกร้าอะไรเอ่ย
กล้วยด่างปากช่องห้าศูนย์ค่ะอันนี้ด่างแท้ค่ะ
ครับ ตัวนี้
ด่างค่ะ ด่าง
ตัวนี้เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อค่ะ
เขายังเล็กครับ ก็เลยอยู่ในเข่งไว้ก่อน แดดร้อนครับ
อนุบาลไว้ก่อนค่ะ
นู่นเลยครับ แถวนู้น ริม มีอยู่สองสามต้น
เอ่อ อะไรนะ หัว หัวเมา อะไรวะ
หัวเมากับเขียวครับ
หัวเมากับ อะไรอ่ะ
ครับ ต้นแม่ก็คือต้นนี้ครับ ขยายมา เป็นหัวเมา
อ๋อหัวเมาเขียว
ครับ ต้นนี้แหละ
ตอนนี้ก็ไอศครีมร้อนๆอย่างนี้เราก็มากินไอติมกันนะคะ
แม่ค้า อือหือ
แดดละลายเลยค่ะ ไอติมเจอแดดเข้าไปละลายเลยค่ะ ละลายค่ะ
แต่สีเขาสวยครับต้นนี้ อ้าว ต่อด้านหลัง
อ่า อันไหนเอ่ย
อ่า ต้นนี้เกิดแทบเริ่มเหี่ยวแล้วฮะ คนถ่ายก็เริ่มเหี่ยวครับ ร้อนครับ
ต้นนี้นะคะ ไต้หวันด่างเหมือนกันนะคะต้นเนื้อเยื่อ
ครับ อ่า ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเยื่อ ต้นไต้หวันด่าง
ต้น อ่า ผาเง่า
อ่าทางเง่ามา
ผาเง่าหรือว่า เอ่อ อะไรนะ หน่อ ผมไม่แน่ใจ จำไม่ได้ละ สวยงามนะครับ แต่ว่าเจอแดดครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นลูกฮะ เอ่อ หอมไต้หวันพิการเหมือนกัน ลูกออกมาก็พิการเหมือนกันครับ
โซนนี้พิการทั้งนั้นเลยค่ะ
<laughs> ต้นนี้อะไร
ต้นนี้เหรอคะ อันนี้แฝดสยามค่ะ
แฝดสยามครับ ไม่ด่างนะฮะ แต่ว่า
เป็นกล้วย
กล้วยแฝด
กล้วยแฝด
มีออกมาเครือแฝด อันนี้สีจัดจ้าน
สีจัดจ้านเหลืองอร่ามอย่างนี้ก็คือปลาปัว
ครับ มีสองหน่อฮะ ตอนนี้โอ้ไม่ใช่สอง
ปลาปัวนะคะ
ออกมาสามแล้วครับ อืม เห็นไหม สามหน่อ
ลายยัน ลายยันโคนเหมือนกันนะคะ
นี่สวยครับ
ถ้ามันไม่เขียวนี่แยกไม่ออกนะคะระหว่างตานีกับปลาปัวดูแต่ต้นเนี้ย
สวยครับ ออกเหลืองอาราม โอเค โซนนี้เริ่มเหี่ยวแล้วครับ โดนแดดเข้าไป
อ่ามาดูสุดฮอตของเรานะคะ แดงอินโด
แดงอินโด
นะคะ นี่คือโซนแดงอินโดทั้งหมดนะคะ
แดงอินโดครับ ต้นแม่สองต้น นอกนั้นขยาย แล้วก็ซื้อมาเพิ่ม
คุณแม่ลูกดกนะคะ แม่ลูกดกนี่ขยายมา
ต้นเล็กๆนี่น่าจะประมาณสามอาทิตย์ แล้วก็ประมาณเดือนนึง อีกเดือนนึง น่าจะเห็นหน่อ อ่า นี่ต้นแม่นะฮะ ต้นนี้ก็ต้นแม่ประมาณหกเดือนครับ ย่างเดือนที่เจ็ด ขุดไปแล้วเมื่อเช้าประมาณสามหน่อ เหลือหน่อเล็กๆอยู่ อันนี้ก็แดงโดครับ แต่ว่าเขียว เดี๋ยวลองดูว่าลูกๆเขาจะเป็นไง นู้นอะไรเนี่ย เตี้ยๆเนี่ย
เตี้ยๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เตี้ยนะคะ เขาเรียกว่าติดแคะค่ะติดแคะ
อ๋อ โอเค แคะครับ พิธีกรก็แคะ
สูงเท่ากันนะคะร้อยห้าสิบ
<laughs> กับหอมแคระนะ หอมแคระ โอเคครับ ขอเข้าร่มแป๊บหนึ่ง อันนี้คือแปลงกล้วยด่างบ้านสวนสุดใจนะครับ แปลงนี้ปลูกไว้ตอนสิงหาปีที่แล้ว ก็ประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย นับดูซิ นับอยู่ครับ นับอยู่
เก้าเก้า
เก้า เดือนครับ แปลงนี้เก้าเดือน จริงๆแปลงนี้เก้าเดือน แต่ว่าไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยปลูกไปก่อน ก็คือสิงหา ประมาณธันวาได้ขุดขายครับ พวกน้ำว้าค่อม พวกเทพนม อ่า แล้วก็พวกเสือพาน สี่เดือน ประมาณสี่เดือนก็ได้ขายแล้วฮะ ก็คือผมรู้สึกได้ขายประมาณธันวา แต่ว่าต้นแม่ต้นนี้แดงอินโดต้นใหญ่ๆเนี่ย สองเดือนออกลูกครับ เดือนที่สามได้ขาย ครับมีอยู่แค่นี้ครับ ไม่ได้เยอะอะไร แต่ก็ถ้าโตยิ่งกว่านี้ก็อาจจะเป็นกล้วยเงินล้านได้ครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านสวนสุดใจ จังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีครับ